การกระจายอนุกรมฟูเรียนะครับมีสมบัติเชิงเส้น สมบัติเชิงเส้นหมายความว่าไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน ft ที่มีค่าเท่ากับ gt บวก ht นะโดยที่ 2 ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่มีค่า t เหมือนกันนะครับ และสมมุติว่า gt นะครับมีการกระจายอนุกรมฟูเรียเป็นแบบนี้นะและ ht นะครับมีการกระจายของอนุกรมฟูเรียเป็นแบบนี้นะครับ สมบัติเชิงเส้นนี้หมายความว่านะครับ เราจะได้การกระจายอนุกรมฟูเรียของ ft เนี่ยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ a 0บวกอัลฟา0บวกด้วยซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ an บวกอัลฟา n cos n โอเมก้า t นะครับบวกด้วยซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ bn บวกเบต้า n sin n โอเมก้า t ตามนี้เลยนะครับ สังเกตว่า ft ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ gt บวก ht พอกระจายเป็นอนุกรมฟูเรียแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้ โดยสัมประสิทธิ์นะครับเกิดจากการนำสัมประสิทธิ์ของ g กับ h มาบวกกันเห็นไหม เนี่ยในเทอมแรกนะครับของ g เป็น a0 ของ h เป็น alpha 0ดังนั้นของ f ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอามาบวกกัน สำหรับ an ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ gt นะครับ แล้วก็ alpha n ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ h พอมาดูสัมประสิทธิ์ของ f แล้วก็เอา2ตัวนี้มาบวกกันเลยนะครับ และในทำนองเดียวกันในเทอมที่3นะครับ ถ้า bn เป็นสัมประสิทธิ์ของเทอมที่3ของ g และ beta n เป็นสัมประสิทธิ์ ของเทอมที่3ของ h นะครับ สำหรับ ft แล้ว ก็จะได้สัมประสิทธิ์นะครับเป็นผลบวกของไอตัว g กับ h ตามลำดับนะครับอันนี้แหละนะครับก็คือสมบัติเชิงเส้นนะของการกระจายอนุกรมฟูเรียของฟังก์ชันนะครับ